นายอู่ บ่ายวันหนึ่ง นายสำริดมาพบท่านพระครูที่กุฏิ เห็นหน้าตาของเขาเศร้าหมอง สมภารวัดป่ามะม่วงจึงทักขึ้นว่า หายไปนานเลยนะ แล้วนี่ไปยังไงมายังไง เรียนจบแล้วหรือยัง ทำไมหน้าตาหม่นหมองไม่ผ่องใสเอาเสียเลย ไม่สบายหรือเปล่า ท่านทักทายและไต่ถาม ถามหลายประโยคด้วยกัน ผมไม่เจ็บไม่ไข้อะไรหรอกครับหลวงนา แต่หลวงพ่อของผมสิ เสียงที่พูดขาดห่วงไปเสียเฉยๆ หลวงพ่อเองเป็นอะไรไหนบอกมาสิ ท่าน ท่านมรณภาพแล้วครับ ตอบเสียงเครือ แม้ไม่ได้ร้องไห้ หากดวงตาทั้งสองแดงกล่ำ อ้าว หลวงพี่ตู้ตายเสียแล้วหรือ ตายเมื่อไร แล้วก็เป็นอะไรตาย เมื่อเช้านี้ครับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าท่านตายตอนไหน เพราะท่านไม่ตื่น พอพระลูกวัดไปดูก็พบว่าท่านไม่หายใจแล้ว เลยลงความเห็นว่าท่านหลับตาย ชายหนุ่มซึ่งยังอยู่ในชุดนักเรียนมัธยมปลายตอบ แล้วใครมาส่งข่าวเองล่ะ พระวัดกลางทุ่งครับ ท่านไปหาผมที่วัดไม่พบ ก็เลยไปหาที่โรงเรียน ผมจึงรีบมาเรียนหลวงน้าจะชวนไปงานศพด้วย เขาใช้คำว่าชวนแทนนิมนต์ ข้าเป็นพระ เองจะมาชวนไปโน่นไปนี่ ไม่ได้หรอก ต้องนิมนต์ข้าถึงจะไปได้ ภิกษุมัชฌิมวัยสอนเขาทางอ้อม ผมขอโทษที่พูดผิด ถ้าเช่นนั้นผมขอพูดใหม่ว่า นิมนต์หลวงน้าไปงานศพหลวงพ่อด้วยครับ ตกลงข้ารับนิมนต์ ว่าแต่ว่าเราจะไปกันยังไงล่ะ จะไปตามนายหล่อก็อยู่ถึงอินบุรีโน่น สงสัยจะต้องจ้างนายอู่ขับรถไปส่งเสียแล้ว เอ็งช่วยไปเรียกเจ้าแดง หรือเจ้าขาวขึ้นมาหาข้าหน่อยสิ ท่านเจ้าของกุฏิสั่ง นายสำริด จึงลงไปเรียกแฝดพี่ขึ้นมา หลวงพ่อมีอะไรจะใช้ผมเหรอครับ หนุ่มน้อยถาม ก็ถ้าไม่มีข้าจะให้ตามขึ้นมาทำไม เอ็งนี่ถามโง่โง่ เมื่อไรจะหายโง่กันสักที โง่ทั้งพี่ทั้งน้องเลย นายขาวพลอยถูกร่างแหไปด้วย หลวงพ่อจะด่าผมก็ด่าคนเดียวสิครับ เจ้าขาวมันไม่รู้เรื่องด้วย นายแดงออกรับแทนน้องชาย ข้าไม่ได้ด่า ข้าพูดความจริงต่างหาก หรือเอ็งจะเถียงว่าไม่จริง จริงหรือไม่จริงผมก็ไม่เถียงหลวงพ่อหรอกครับ เสียงที่พูดมีแววประชดประชัน ที่ไม่เถียงเพราะเถียงไม่ขึ้นต่างหาก เอาละ เอ็งไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียง ที่ข้าเรียกมาเนี่ย ก็เพื่อจะให้เอ็งไปตามนายอู่มาพบข้าหน่อย ไปเดี๋ยวนี้เลย นายแดงกราบสามครั้งแล้วจึงลงมา เขาชวนน้องชายคู่แฝดไปด้วย ไม่รู้ว่าเมื่อคืนฝันร้ายอีกหรือเปล่า ท่านพูดเหมือนบ่น ใครฝันร้ายครับหลวงน้า นายสำริดไม่เข้าใจ นายอู่นะสิ เขามักฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ฝันว่ามัจจุราชต้องการตัว เพราะเสียสัจจะ บอกจะบวชแล้วไม่บวช ข้าก็เลยเตือนหลายครั้งแล้วว่าให้บวชเสียที เขาก็ยังผัดผ่อน ถ้าไม่บวชรับรองตายแน่ แกเสียสัจจะเรื่องอะไรเหรอครับหลวงนา ลูกชายสมภารตุอยากรู้ เสียสัจจะ ที่อธิษฐานว่าจะบวชแล้วไม่บวช คนเราลองได้เสียสัจจะก็ไม่เหลือค่าของความเป็นคนอีกต่อไป เองก็เหมือนกัน เกิดเป็นคนอย่าให้เสียสัจจะ ท่านถือโอกาสสอน ทำไมเขาไม่ยอมบวชล่ะครับ ก็นั่นนะสิ ข้าถึงว่าเสียสัจจะยังไง ตอนเรือคว่ำกำลังจะจมน้ำตาย ก็ห่วงเมียซึ่งกำลังท้องลูกคนแรก จึงอธิษฐานว่าถ้ารอดชีวิตจะบวชหนึ่งพรรษา จนบัดนี้ก็ยังไม่ยอมบวช ลูกหรือก็โตเป็นสาว และมีน้องอีกตั้งหลายคน โยมบาลก็เลยทวง ทวงอย่างไรครับ ก็เข้ามาเข้าฝันบอกว่าถ้าไม่บวชจะเอาตัวไปเมืองนรก คืนไหนเข้าฝัน เห็นโยมบาลรุ่งเช้าก็ จะไม่ยอมออกรถ ข้าถึงได้กลัวว่าถ้าเกิดเมื่อคืนฝันร้าย ก็จะไม่ยอมไปส่งเรา เองต้องช่วยข้าพูดนะ พูดให้เขาไปส่งให้ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกครับหลวงนา ผมต้องใช้ความพยายามอย่างที่สุด จะให้กราบแก ผมก็ยอม ชายหนุ่มรับคำ ครึ่งชั่วโมงให้หลัง นายอู่ก็ตามนายแดงขึ้นมาบนกุฏิ เขากราบท่านพระครูสามครั้งแล้วเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อจะให้ผมไปส่งที่ไหนหรือครับ รู้ว่าหากไม่ใช่เรื่องนี้ ท่านพระครูคงไม่ให้ไปตาม แทนคำตอบ ท่านกลับถามว่า เมื่อคืนฝันร้ายหรือเปล่า นายอู่ยิ้มและตอบว่า ไม่ฝันครับ เมื่อวานเป็นวันพระ ก่อนนอนผมสวดมนต์แผ่เมตตานานกว่าทุกวันเลย เลยไม่ฝันร้าย แต่ถึงอย่างนั้นอาตมาก็ขอเตือนว่าให้รีบมาบวชเสีย เขามาเตือนแล้วนะ ต้องรักษาสัจจะ นี่ลูกก็โตเป็นสาวแล้ว ยังจะห่วงอะไรอีกล่ะ เชื่ออาตมาเถอะ ผมยังไม่พร้อม พูดเสียงห้วนด้วยไม่สบอารมณ์ เอาละ ถ้าคำเตือนของอาตมาทำให้โยมไม่พอใจ อาตมาก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีก เรื่องของกรรม ไม่มีใครทำให้กันได้ เอาละ เรามาพูดเรื่องธุระกันดีกว่า ที่อาตมาให้เจ้าแดงไปตามก็เพราะจะให้โยมช่วยไปส่งที่วัดกลางทุ่ง อำเภอท่าวุ้งสักหน่อย หลวงพ่อของเจ้าสำริดท่านมรณภาพ อาตมาจะไปช่วยงานศพ อาอู่ช่วยผมหน่อยนะครับ ผมเพิ่งรู้เมื่อตอนสายนี่เอง ถ้าอาอู่ไม่ช่วยผม ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เพราะคนแถวนี้มีแต่อาอู่เท่านั้นที่มีรถ นอกนั้นก็ยากจนข้นแค้น จะกินเข้าไปก็ยังไม่มี นับประสาอะไรจะไปซื้อรถมาขับ หนุ่มสำริดพูดยกแม่น้ำทั้งห้า จนนายอู่ต้องโบกมือห้าม เอาละเอาละไม่ต้องสาธยาย ถึงยังไงข้าก็ต้องไปส่ง ไม่เห็นแก่เองข้าก็ต้องเห็นแก่หลวงพ่อ ว่าแต่ว่าน้ำมันขึ้นราคาอีกแล้วครับหลวงพ่อนายอู่ไม่วายสอนนิสัยพ่อค้าหน้าเลือด เอาเถอะเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง อาตมาจะเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันเอง ส่วนค่าจ้างโยมเรียกมาเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ อาตมาไม่ชอบเอาเปรียบใครอยู่แล้ว หลวงพ่อคงไม่คิดว่าผมเอาเปรียบหลวงพ่อนะครับ นายอู่รู้สึกร้อนตัว ไม่เป็นไร ถึงจะเอาเปรียบก็ไม่ว่ากัน เพราะการค้าขายก็ต้องเก็งกำไรอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ค้าเขาก็อยากได้กำไรมากๆ จะได้แข่งขันกันรวย พูดแล้วจะหาว่าคุย ถ้าอาตมาเป็นพ่อค้าป่านนี้รวยไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้ารวยแต่ไม่รู้เรื่องแล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับหลวงนา เกิดให้ผมเลือกระหว่างรวยไม่รู้เรื่อง กับจนแต่รู้เรื่อง ผมว่าผมเลือกอย่างหลังดีกว่า นายสำริดให้ความเห็น โดยที่ไม่มีผู้ใดขอ นี่เองอย่ามาพูดมาก จะไปก็ไปกันเดี๋ยวนี้เลย โยมอู่พร้อมแล้วหรือยัง ท่านถามนายอู่ พร้อมแล้วครับ นิมนต์หลวงพ่อไปขึ้นรถได้ เขาก้มลงกราบสามครั้ง แล้วจึงลงไปรอท่านที่ลานจอดรถ ก่อนออกจากกุฏิ ท่านพระครูเรียกนายแดงกับนายขาวมาสั่งว่า ดูแลกุฏิให้ดี ใครมาหาข้าก็บอกว่า ข้าไปงานศพที่อำเภอท่าวุ้ง คงกลับดึก ไม่ต้องรอ ถ้ามหาบุญถามก็เรียนท่านไปตามนี้ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจครับ หนุ่มคู่แฝดตอบพร้อมกัน หนึ่งชั่วโมงให้หลังนายอู่ก็พาท่านพระครู ไปไม่ถึงวัดกลางทุ่ง เขาต้องขับรถด้วยความยากลำบากเพราะถนนขรุขระ หนทางเป็นหลุมเป็นบ่อ สงสัยผมต้องคิดค่ารถเสื่อมด้วยนะครับหลวงพ่อ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเนี้ย ผมกลัวช่วงล่างจะพัง เขาหมายถึงช่วงล่างของรถกระบะคู่ชีพ เอาเถอะแล้วอาตมาจะจ่ายทดแทน เป็นค่าเสื่อมให้ ท่านพระครูรู้สึกเห็นใจเจ้าของรถ แหมอาอู ผมรู้สึกว่าอาจจะเค็มไปหน่อยนะ นี่จะเรียกจนหลวงน้าหมดเนื้อหมดตัวเลยหรือไง นายสำริดพูดขึ้นอย่างอดรนทนไม่ไหว เขานั่งติดกับนายอู ส่วนท่านพระครูนั่งด้านซ้ายสุด เองไม่ต้องพูดมาก นี่ถ้าไม่เห็นแก่ท่านพระครู ข้าไม่มาด้วยหรอก รถราข้าจะพังก็เพราะเองนี่แหละ นายอู่พูดอย่างไม่สบอารมณ์ แต่อาก็พูดอยู่หยกๆว่าจะคิดค่าเสื่อมจากหลวงนา เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เลิกบ่นเสียที ผมชักรำคาญแล้วนะ เองนั่นแหละเลิกพูดไม่เช่นนั้นข้าจะกลับเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ปงไม่ไปมันแล้ว เขาเบรกพรืดจนผู้โดยสารหน้าขมำ คิดว่าถ้ากลับไปตอนนี้ก็ยังพอมีกำไร เพราะท่านพระครูเติมน้ำมันให้จนเต็มถัง นี่สำริด เองนั่งเฉยๆได้ไหม ส่วนโยมอู่ก็อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเด็ก นึกว่าเห็นแก่อาตมาเถอะนะ ท่านพระครูปรามทั้งสองคน นายสำริดกับนายอู่จึงต้องนิ่ง คนหนึ่งนิ่งเพราะกลัวจะไปไม่ถึงวัดกลางทุ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งนิ่งเพราะเกรงใจท่านพระครู บวกกับกลัวจะไม่ได้ค่าเสื่อมรถ ต่อจากนั้นอีกพักใหญ่ๆนายอู่ก็พาท่านพระครูและ ลูกชาย สมภารตุมาถึงวัดกลางทุ่ง ทายกและญาติโยมพากันมาต้อนรับ นิมนต์เจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีขึ้นไปบนศาลาที่ตั้งศพ สมภารวัดป่ามะม่วงเดินไปที่หน้าโลงศพ กราบพระรัตนตรัย แล้วจึงทำความเคารพศพ ด้วยการกราบสามครั้ง เพราะผู้ตายเป็นพระ นายสำริดปราดเข้าไปคุกเข่าต่อหน้า ภาพถ่ายของบิดา ซึ่งตั้งไว้หน้าโลงศพ กราบสามครั้งแล้ว พูดกับภาพถ่ายของภิกษุวัยหกสิบเศษ ซึ่งดูเหมือนทอดสายตามาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของบุตรสุดที่รัก ชายหนุ่มมิอาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ เขารำพึงรำพันว่า หลวงพ่อทิ้งผมไปอีกแล้วหรือ เมื่อก่อนผมกำพร้าแม่ กำพร้ายาย แต่ก็ยังมีพ่อ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผมก็ยังอบอุ่นใจบ้าง แต่มาบัดนี้หลวงพ่อก็มาจากผมไปอีกคน ผมไม่เหลือใครอีกแล้ว ไม่มีญาติแล้ว ท่านพระครูรู้สึกสะเทือนใจ ในถ้อยคำของหนุ่มที่ท่านให้ความอุปการะมา จึงปลอบใจด้วยการเอื้อมมือไปตบไหล่เบาๆ อย่าเสียอกเสียใจไปเลยถึงอย่างไรเองก็ยังมีค่า ข้าขอรับรองว่าจะไม่ทอดทิ้งเอง ขอให้เชื่อข้าและตั้งสติให้ดี เดี๋ยวเราจะไปปรึกษา กับทายกว่าจะตั้งศพสวดกี่วัน พูดจบท่านก็ลุกไปนั่งยังเก้าอี้รับแขก ซึ่งญาติโยม นำน้ำร้อนน้ำชามาเตรียมถวาย ทายกเป็นคนประเคนน้ำปานะแด่ท่าน นายสำริด ลุกตามท่านออกมานั่งอยู่เบื้องหลัง วัดนี้มีพระกี่รูป ท่านถามทายก ห้ารูปครับ ตอนนี้เลยเหลือสี่รูป ทายกตอบ ดีแล้ว ครบองค์สงฆ์พอดี เวลาสวดพระอภิธรรมจะได้ไม่ต้องไปนิมนต์พระวัดอื่น สามรูปสวดไม่ได้หรอครับท่านพระครู ทายกวัดกลางทุ่งถามไม่ได้ เพราะไม่ครบองค์สงฆ์ตามพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ เจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีตอบ แล้วเกินได้ไหมครับ เกินได้ ขาดไม่ได้ หมายความว่าถ้าเป็นงานสวดพระอภิธรรมศพ จะนิมนต์พระเกินสี่รูปมาสวดก็ได้อย่างนั้นหรอครับ ถูกแล้ว และถ้าเป็นงานมงคล จะนิมนต์พระสี่รูปมาเจริญพุทธมนต์ก็ได้ แต่ว่าคนเขาไม่นิยมกันเพราะไปยึดติดว่าสี่รูปต้องงานศพ เข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ เออท่านครับผมเห็นท่านกราบศพ ท่านสมภารสามครั้ง แล้วก็แบมือด้วย ผมเคยรู้มาว่ากราบศพนั้นกราบครั้งเดียว และไม่แบมือ สงสัยผมจะรู้มาผิดผิด ไม่เป็นไรผิดก็แก้ให้ถูกได้การกราบนั้น เขาไม่ได้แบ่งแยกว่า กราบคนเป็นแบบหนึ่งกราบคนตายอีกแบบหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น จะเป็นหรือตายก็กราบแบบเดียวกัน คือถ้ากราบคนให้กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ ท่านพระครูอธิบาย แปลว่าไม่ได้แบ่งแยกระหว่างคนเป็นกับคนตาย แต่แบ่งแยกระหว่างพระกับคฤหัสถ์อย่างนั้นใช่ไหมครับ ถามเพื่อความแน่ใจ ถูกแล้ว โยมเป็นทายกจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้เอาไว้ เวลามีญาติโยมมาถาม จะได้อธิบายได้เข้าใจ เอาละ แล้วเรื่องงานศพจะทำอย่างไร จะสวดพระอภิธรรมกี่คืน และจะฌาปนกิจเมื่อไร ผมปรึกษากับรองเจ้าอาวาสแล้ว ท่านบอกว่าสวดเจ็ดคืน และฌาปนกิจในวันที่แปด ทายกตอบ ทำไมถึงเร็วนัก แล้วนี่รองเจ้าอาวาสไปไหน ไม่เห็นออกมาต้อนรับอคันตุกะ ท่านเข้าไปจังหวัดครับ จะไปนิมนต์เจ้าคณะจังหวัดมาเป็นประธานในวันฌาปนกิจ ไปกับพระรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งไปส่งข่าวลูกชายสมภาร และจะแวะไปนิมนต์เจ้าคณะอำเภอ มาช่วยเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ส่วนอีกรูปเพิ่งขึ้นกุฏิไปก่อนหน้าท่านจะมาถึง เห็นบอกว่าจะขอจำวัดเอาแรงไว้รับงานคืนนี้ เขาอธิบาย มีเจ้าภาพครบเจ็ดคืนหรือยัง ท่านถามอีก ยังเลยครับ คืนนี้พวกญาติโยมร่วมกันเป็นเจ้าภาพ คืนพรุ่งนี้คงเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าวุ้ง ถ้าหากเจ้าภาพไม่ได้ทางวัดจะต้องจัดการกันเอง ทายกตอบ ถ้าเช่นนั้นอาตมาขอร่วมเป็นเจ้าภาพวันมะรืนนี้ และถ้าคืนไหนไม่มีเจ้าภาพ อาตมาจะขอรับผิดชอบเอง ท่านคิดว่าคงจะต้องไปรบกวนนายหล่อ ให้มาช่วยขับรถรับส่งเพราะรำคาญนายอู ในความเป็นคนขี้งก และก็ขี้บ่นของเขา หลวงน้าครับ ผมอยากบวชเณรให้หลวงพ่อ นายสำริดพูดขึ้น จะบวชเมื่อไรล่ะ วันนี้เลยได้หรือเปล่าครับ จะดีหรือ ข้าว่าเองอยู่ช่วยงานทางนี้ไปก่อน และค่อยบวชวันชาปนกิจ บวชเช้าสึกเย็น เพราะเองไม่ต้องไปเรียนหนังสือต่อ ดีครับ งั้นคืนนี้ผมไม่กลับไปกับหลวงน้านะครับ เอ เห็นจะไม่ได้ เพราะผมไม่มีเสื้อผ้ามา งั้นผมกลับไปกับหลวงน้ามะรืนนี้ค่อยมาใหม่ แล้วก็อยู่จนถึงวันชาปนกิจเลย เขาพูดเองเออเองเสร็จ ดี พรุ่งนี้เองจะได้ไปเรียนอีกวันหนึ่ง เรียนเสร็จก็เอาเสื้อผ้ามาค้างที่วัดป่ามะม่วง รุ่งเช้าจะได้มาด้วยกัน ท่านพระครูช่วยวางแผนให้ ดีครับ ผมก็ไม่อยากขาดเรียนมาก แล้วสมภารท่านรู้เรื่องแล้วหรือยัง ท่านหมายถึงสมภารวัดที่นายสำริดไปอาศัยอยู่เพื่อเรียนหนังสือ คงยังกระมังครับ พอพระท่านไปบอกผมที่โรงเรียน ผมก็ไปหาหลวงน้าเลย ผมไม่รู้ว่าพระท่านบอกสมภารหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้บอก ผมก็จะไปเรียนให้ท่านทราบ ดีแล้ว เราไปอาศัยท่านอยู่ จะไปไหนมาไหนก็ต้องขออนุญาตจากท่านเสียก่อน ท่านจะได้ไม่เป็นห่วง ครับ ชายหนุ่มรับคำ นิ่งไปสักครู่หนึ่งจึงถามทายกว่า ลุงครับ ผมถามจริงๆเถอะว่า หลวงพ่อของผมท่านมรณภาพเพราะอะไร เขาอยากรู้สาเหตุที่แท้จริง ทายกทำหน้าปั้นยาก เพราะคิดไม่ถึงว่าลูกชายสมภารจะถามอย่างนี้